ไม่มีที่ว่างสำหรับใส่รองเท้าที่บ้านใช่ไหม ทำให้บ้านดูสกปรกและเลอะเทอะ มาดูชั้นวางรองเท้าหลายชั้นนี้กัน เรียบง่ายและไม่เปลืองพื้นที่ วางไว้ที่มีช่องว่างเล็กๆ ในบ้านของคุณ และสามารถเก็บรองเท้าได้ทุกชนิด ความจุขนาดใหญ่สามารถเก็บรองเท้าได้ 40 คู่ บรรจุให้เรียบร้อยและเรียบร้อย วัสดุชั้นวางรองเท้าเป็นท่อหนาชุบกัลวาไนซ์ความสามารถในการรับน้ำหนักที่แข็งแกร่ง มันจะไม่พังหลังจากใช้งานไป 10 ปี ใช้ partition board PP ที่หนาขึ้น ไม่เป็นสนิม ไม่กัดกร่อน เปิดปิดง่าย นอกจากนี้ยังสะดวกในการพกพา ฉากกั้นหลายชั้นสำหรับรองเท้า เรียบร้อยและสวยงาม บ้านที่บ้านมีขนาดเล็ก วางชั้นวางรองเท้าไว้ข้างประตูทางเข้าได้ การออกแบบแนวตั้งสามารถซ้อนกันเป็นชั้นได้ ไม่ใช้พื้นที่ใด ๆ วางไว้ทุกที่ที่คุณต้องการ ทางเข้าประตูจะเป็นระเบียบเรียบร้อยทันที มันไม่จำเป็นต้องติดตั้ง สามารถใช้งานได้ภายใน 1 วินาที ทำได้ง่าย ๆ ด้วยคนเพียงคนเดียว
ราคาลดแล้ว ผู้ที่ซื้อวันนี้รับส่วนลด 100 บาท ทดลองใช้ฟรี ทดลองใช้ฟรี ใช่ คุณได้ยินถูกต้องแล้ว จะส่งฟรีให้คุณลองวันนี้ สาวๆ ก็ทำได้ง่ายๆ เช่นกัน แล้วเพื่อนๆ ที่ยังรอชมอยู่ล่ะ จริงๆ ไม่ต้องรออีกต่อไป